สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านแฟนคลับ Zyo Books ทุกคนนะครับวันนี้ก็มีคลิปเกี่ยวกับการเทรดเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคยนะฮะ เป็นประเด็นที่ผมได้จากออนไลน์นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่ชื่อว่านี่นะครับ อะไรนะ Cision เหรอ C I S I O N นะครับเขาบอกว่า หัวข้อคือนักลงทุน หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ รู้สึกเสียใจที่ได้ตัดสินใจการลงทุนด้วย อารมณ์หรือแรงกระตุ้นครับ ขณะเดียวกันครับก็มี สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ยอมรับว่า ลงทุนในขณะเมานะครับ <laughs> นี่เป็นสิ่งที่ น่าสังเกตมากครับผมเลยตั้ง หัวข้อเอาไว้น่าตื่นตาตื่นใจว่า นักลงทุน Gen Z ครับเทรดขณะมึนเมาครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นอนไม่หลับเพราะกังวลเกี่ยวกับการลงทุนแล้วก็ สามในสิบ ต้องเสียน้ำตาให้กับการลงทุนนะครับมาดูกันนะครับผมก็จะสรุปจากนี้นะ มาเป็นประเด็น ให้ ชมคร่าวๆแล้วกันเออเจนเนี่ย เจนเรื่องของ generation เนี่ยเขาแยกแบบนี้นะครับก็คือว่า Gen Z เนี่ยปัจจุบันเนี่ยจะอายุ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ นะครับก็ประมาณ นักเรียนมหาลัยนะเรียนมหาลัย Millennial ครับก็เป็นวัยทำงานครับ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ นะครับแล้วก็ Gen X ก็คือ สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบห้า นะครับ Baby Boomer ห้าสิบหกถึงเจ็ดสิบห้า นะครับ ข้อมูลนี้น่าสนใจมากนะครับว่า นักลงทุน หกสิบหก ของนักลงทุนที่ตัดสินใจลงทุนอย่างหุนหันพลันแล่นแล้วก็เทรดตามอารมณ์นั้น จะมีความรู้สึกเสียใจภายหลังซึ่ง คนที่ Generation ที่รู้สึกเสียใจมากสุดคือใครรู้ไหมครับ Generation Z ครับ Gen Z ที่เป็น วัยรุ่นวัยวัยเรียนเนี่ยนะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ Gen Millennial ครับ ที่เป็นวัยทำงานนะ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ Gen X หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ Gen Z เนี่ย จะตัดสินใจตามอารมณ์ก็ก็เป็นเรื่องจริงนะเพราะว่าวัยรุ่นน่ะเนาะ ฮอร์โมนมันพลุ่งพล่านครับแล้วก็ไม่ฟังใครครับไม่ฟังใครครับเป็นเรื่องปกติ เขาบอกว่า สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของนักลงทุนนะครับซื้อขายในขณะที่เมาครับ และแน่นอนครับว่าอันดับหนึ่งก็คือ Gen Z ฮะ วัยรุ่นวัยเรียนแล้วเนี่ยครับ มีการซื้อขายและลงทุนขณะมึนเมามากกว่า Gen อื่นนะฮะ ผู้จัดการพอร์ตโฟลิโอเนี่ยมักมีช่วงที่ยากลำบากในการควบคุมอารมณ์จากการลงทุนครับมากกว่า ผู้ที่พึ่งพา ที่ปรึกษาทางการเงินครับคือ พูดง่ายๆคือคนที่ให้คำ คนที่แบบ มีหัวโขนสูงๆอะนะจะเครียดมากกว่ากดดันมากกว่าคนที่ เป็นคนธรรมดานะเป็นที่คนที่ขอ คนให้ปรึกษาพวกนี้คนให้ปรึกษาเนี่ยมักจะเครียด จะควบคุมอารมณ์ได้ยากกว่าคนที่ไปขอคำปรึกษานะครับ และเขาบอกว่า ผู้จัดการลงทุน ผู้จัดการการลงทุนด้วยตัวเอง รายงานอัตราการนอนไม่หลับและการตัดสินใจที่น่าเสียใจสูงกว่า ผู้ที่ ผู้ที่ใช้การปรึกษานะครับ ว่าแน่นอนครับยิ่งยิ่งเครียดมากกดดันมากก็นอนไม่หลับนะครับ นักลงทุนส่วนใหญ่ครับ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะเห็นด้วยว่า ผลงานของพวกเขาทำงานได้ดีขึ้นเมื่ออารมณ์ไม่อยู่ในสมการครับแต่ เขาบอกว่าพูดง่ายกว่าทำนะเพราะว่าเกือบเกือบครึ่งนะครับรายงานว่า มีปัญหาในการควบคุมอารมณ์ครับไม่ให้ตัดสินใจลงทุน สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ เกินสามในสิบนะทุกง่ายๆนะ สามในสิบของนักลงทุนนอนไม่หลับครับเพราะกังวลเกี่ยวกับตลาดหุ้นครับสงสัยติดดอยนะครับติดดอยหรือว่า อาจจะมี อารมณ์ประมาณว่าตีตนไปก่อนไข้ หรือประมาณนะคิดไปก่อนครับคิดไปก่อนกลัวอนาคตนะฮะ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ รู้สึกอิ่มเอมท่วมท้นครับแล้วก็ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ขายเร็วเกินไปนะครับใช่ไหม อ๋อไม่ใช่สิเขาพูดถึงเนี่ย สาเหตุ เขาก็บอกว่ามีนักลงทุนจำนวนหนึ่งครับ ที่เสียน้ำตาให้กับตลาดหุ้นนะครับก็คือเสียน้ำตาเพราะว่า ขาดทุนครับ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับเสียน้ำตาเพราะว่ารู้สึกอิ่มเอมปริ่มเปรมใจมีความสุขได้กำไรนะครับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้องไห้เพราะว่าขายเร็วเกินไปครับ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับเออนี่ข้อมูลที่ เออเป็นแฟกต์ที่ที่ที่น่าสนใจและก็ตลกดีนะครับแต่เป็นเรื่องจริงนะเรื่องจริงนะเพราะว่า ตลาดหุ้นนี่มันเป็น มันเป็นสถานที่ที่มันปลุกเราครับมันเหมือนคอนเสิร์ตพวกนี้ครับเหมือนคอนเสิร์ตที่มันปลุกเราอารมณ์ให้เรา ให้เราทำอะไรก็ได้ให้เรารู้สึกอุ้ยมัน รู้สึกมีความสุข รู้สึกเครียดรู้สึกกดดันรู้สึกมีความหวังรู้สึกหมดอะไรตายอยากรู้สึกอิ่มเอมครับ มันทำให้ไงเห็นไหมครับว่า บางคนต้องร้องไห้เลย ควบคุม คือ มันแบบ ไม่ไหวอ่ะเนาะ เราเสียน้ำตาเพราะว่าขาดทุน สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่ดูสิ ท่วมท้นเพราะกำไรมหาศาลนี่ก็ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้นี่ผมน่าสนใจนะมีมีด้วยนะกำไรมหาศาลวิ่งดีพอร์ตโตเป็น เป็นห้าเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นพันเปอร์เซ็นต์น่าจะร้องไห้ได้นะผมว่านะ และสำคัญคือขายเร็วเกินไปก็ร้องไห้ก็จริงนะเด็กผมว่าเด็กน่าจะเป็นเนี่ย Gen Z นี่แหละครับหรือไม่ก็ใครที่มีอารมณ์อ่อนไหวมากๆครับนะ การแกว่งของตลาดหุ้นนั้นอาจสร้างความเสียหายกับนักลงทุนนะครับโดยเฉพาะคนที่ ใช้ ใช้ระบบการ ขายอัตโนมัตินะครับหรือไม่ก็ กู้ยืมเงินมานะใช้ leverage ต่างๆนะเขาจะมีเงื่อนไขของ ของคนให้ยืมแล้วว่าถ้าลง เกินเท่านี้ถึงเท่านี้ต้องขายต้องบังคับขายนะโดนจะเป็นนี้ครับ โดยเฉพาะยิ่งในวันที่เลวร้ายของ Wall Street นะครับ ซึ่งอาจเป็นจุดเริ่มต้นของวิกฤตระยะยาวครับโดยทั่วไปแล้ว นักทุนนักทุนสามในสิบรายงานว่าต้องเสียน้ำตาให้กับการลงทุนแล้วก็ เสียน้ำตาเป็นจำนวนมาก หลังจากการขาดทุนนะครับยังบอกไปคือเนี้ยคือเนี้ยนักทุน สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะเสียน้ำตาเพราะว่าขาดทุนนะฮะ โดยเฉพาะยิ่งครับในโลกปัจจุบันเนี่ย อะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับตลาดหุ้นนะสามารถดึงดูดให้นักลงทุนนะฮะ และและ ผู้ผู้ที่สนใจ ได้ข้อมูลที่ที่มากมายครับและรู้สึกว่าการลงทุนมันง่ายและเข้าถึงง่ายนะครับ ทำให้การเติบโตของแอปการลงทุนรายย่อยเนี่ย ซึ่งสนับสนุนนะ ให้พวกเรา day trade เนี่ย มันเติบโต บูมอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนครับเพราะว่า เขาสามารถดึงดูดนักลงทุนเนี่ย Generation Z และ Millennium เข้ามาอย่างมากมายแต่จริงๆอะผมว่านะ การลงทุนแหละ ทุกเจนมันมามัน ไม่ว่าจะเจนไหนก็ก็ชอบนั่นแหละเพราะว่ามันมันก็เกี่ยวข้องกับความโลภอะนะเกี่ยวกับความโลภเกี่ยวกับความหวังอะมัน มันเป็นเวทีอะเป็นทุ่งหญ้าแห่งความฝันอะเหมือนกับสนามฟุตบอลนะเออมันเป็น มันเป็น entertain ชนิดหนึ่งเหมือนกันนะถ้าถ้าเราใช้เป็นนะแต่ว่าการ entertain เนี่ยมันก็ มีค่าใช้จ่ายที่สูงนะถ้าเรา คาดหวังกับมันสูงนะฮะนี่คือต้อง ถ้าคุณคาดหวังสูงก็ต้องมีการบริหารจัดการความเสี่ยงให้ดีนะ แนะนำให้หาความรู้ที่ ที่มันอยู่นอกกระแส มาอ่านให้มากขึ้นนะครับโดยเฉพาะหนังสือผมนะครับก็สามารถลองหาอ่านได้นะครับอันนี้นะ ส่วนเนี้ยส่วน mindset ผมว่าน่าสนใจแล้วก็มีประเด็นที่ไม่น่าจะมีใครบอกคุณนะตอนนี้เพราะผมเคยเจอมาก่อนเจ็บมาก่อนแล้วก็ผ่านมันมาได้นะครับ เท่านี้นะครับเป็นใจทุกคนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ